ปลาไม่กินเบ็ดก็ เล่นทางบกนะครับ
มาแล้วครับแต้มแรกครับสองร้อยไร่
ใสสวยเลยครับผม เราได้สองตัวแล้วนะครับ บ่วงเราก็จะ อ่ะโอเคนะครับ ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ พี่ๆนาๆนักตกปลาทุกท่านนะครับ พบกับพวกเราเช่นเคยนะครับ ทีมงาน หน้าเสือผมโหลดนะครับ วันนี้อยู่ที่ บางน้ำเปรี้ยวนะครับ จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ วันนี้ตกปลาบ่อ ไม่รู้ว่าจะมีตัวไหม ต้องรอติดตามชมกันนะครับ วันนี้มาพร้อมกับทีมงาน สี่คนนะครับ มีน้าโหน่งแล้วก็ นักโก้นะครับ แล้วก็ พี่แบงค์นะครับ ก็เดี๋ยวก็ตามมาถึง ตอนนี้ต้องขอลงเบ็ดก่อนนะครับ เดี๋ยวรอลุ้นกันครับผม
ไปน้ำของกูนี่เลยว่าบริขับรถไป
เดี๋ยวไม่หมูมา เรียกเขาว่าสิ ไอ้บ้าน นี่พร้อมมาสิมาสักสองคนไหนเนาะ ว่า ครับมาผมบอกผมมันบ่อย
จะมีพอได้เด่นอยู่แล้วมันก็
แต่ปลาน้อยก็บ่มันไหมมันจังโซ่ช่างก็ เมื่อปวดจนปวดแขนน่ะเอาทิ้งขั้วจนวิ่นโอ้
เมื่อย เดี๋ยว เกิดหาลอกไปเนี่ย
นี่เราก็ใช้เหยื่อของนัดเจมนะครับ เหยื่อตกปลานัดเจมสายหวานนะครับ ถุงหนึ่งก็ประมาณโลนึงนะครับ ถือว่าโอเคอยู่นะครับ พอดีน้องเขาสนับสนุนมาให้ ทดลองใช้ดู ผสมน้ำแล้วก็ตกได้เลยนะครับ
เอาเลย เปิดเบรกนะครับเปิดเบรกครับ ถึงพวก
อุ้ย หมอตะกับครับผม ตัวใหญ่ ตัวแรกมาแล้วครับผมหมอตะกับ ใสสวยเลยครับผม
แจ้งที่ครับ
อยู่ในถัง ไปดำ
นะครับน้องตั้งไง เออมันมาละ แกงหน่อยของแท้เด้ ปูน เลี้ยงเด้อจะไปงัดเด้อเออเบ็ดหน่อย มันรอบ ดัง เดี๋ยวเด่นลงหน่อย ของมาเจ้าข้างนอก เอาเรื่องยังหาเรื่อง หาเรื่อง มันก็ยังงั้น กลัวตัวเอง ฮะ มันมันคือเบ็ดมันโดนน้อยค่อยๆค่อยๆเบ็ดนะ หลอกข้างหัวรอกันลอย
อยู่คุณลิ ข้ามป่าเลยครับ
นั่นแหละครับเดี๋ยวจะหัวขวัญนี่ครับเบ็ดโบกบมครับ สองหมากก็ได้ครับ
นี่มีตักป่าอยู่
โอ้เขาคู่เลย
มันมันเขามันเขาจับนิดไปดิ ตัวนี้ อัดจิตล่ะ ปลาไหมครับ
เหี้ยแล้วดิเกี่ยวขี้มาลิ โอ้ โอเคครับหลุดแล้วสองตัว เดี๋ยวจบปากเลยนะ มาแล้วครับแต้มแรกครับสองร้อยไร่ ใช้รูปไหมครับวันนี้ครับ
ล่าสุดเรา ทำบ่วงดักหนูกันแล้วนะครับทุกคน ปลาไม่กินเบ็ดก็ เล่นทางบกนะครับ พี่โก้ก็ทำ ลวดหนูนะครับ เราจะไปใส่ตรงนู้นนะครับ เย็นนี้ ก็ทำการเหลาไม้ก่อนนะครับ
ยับเลย
นี่
ฮอดจริง
สวยไม่สวยก็ไม่เป็นไรนะครับทุกคน ใส่ได้เหมือนเดิม อันนี้เขาเขาเรียกอะไรนะ
บวงดักหนู
เขาเรียกบ่วงหรือเรียกแฮ้ว <laughs>
บวงบวงดัก
หรือเขาเรียกบ้วง
ก็บันเอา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  เอาตกว่าวนะความหมาย ก็คือเห็นเดียวใส่ท้าวันเด้ อีเด้ ไปทำไปทำไปมานี่คือเดี๋ยวเอาไปน้ำนี่ไปที่นี่
อืม
อันอันนอกเฮ็ดไปเดียว
จากที่ตกปลาไม่ได้ก็เปลี่ยนมาดักหนูแล้วครับ ปลา ไม่ค่อยเข้า เดี๋ยวมาดูเซียนใหญ่เรา
ไม่ได้อันใดก็อันหนึ่ง
เซียนโก้อีกแล้วนะครับ ไหนมีกี่หลังนี่
สิบ หก
สิบหกหลัง <laughs> เปลี่ยนจากตกปลาก็มาดักหนูแล้วครับ
โอ้ย นี่มันก็เห็นอยู่
โอ้มีเครื่องหมายด้วย
หมายไว้ไม่งั้นหลง
นี่นะครับ วิธีดัก โอเคครับ ก็ใส่หลังสุดท้ายไปแล้วนะครับ
อันนี้เล่นอันนี้นี่อันนี้เล่นไอ้ปากรูเลย เดี๋ยว
เดี๋ยวช่วงประมาณ สองสามทุ่มเรามาลุ้นกันนะครับ จากเซียนน้ำนะครับ กลายเป็นเซียนบกไปแล้วนะครับ กลายเป็นพานล่าหนูไปแล้วนะครับ โอเคครับทุกคน เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ ว่าจะมีตัวไหมเย็นนี้ โอเคครับผม
ป่านนั้นพอพบขอ พอ ป่านนั้น ว่าบ่ไปวนวาย แล้วพัดเห็นไปเม่น รูปเขา แล้วพัดแซดไปเว้ากันอยู่หลา แล้วเป็นหยัง คือบ่เว้าคือบ่พูดกันต่อ เฮ็ดกับอ้ายแล้วก็เพียงพอ
ปลาไข่ยิง
พอห่างสิดีอยู่ อ้ายว่า คันเขาบ่ถิ่มบ่ปา อ้ายคง บ่กล้า บ่ให้เจ็บรอบสอง มั่นใจเลยว่าฮัก ก็แค่เขาเฮ็ดเสียหลักส่ำนี้บ่ถึง แค่ถูกเขา ลวงหลอกบ่ได้เป็นคนใจง่ายฮักอีหลี
โอเคครับผม ได้เวลา
โอเคผมอีกแล้ว
ข้าวเย็นแล้วนะครับ ได้อะไรกินมาดูกัน
เอาจานตักต้มปลามา มีถ้วยอยู่
มี ก้อยปลาครับสุกกับดิบ ปิ้งปลาหมอตะกับแล้วก็ ต้มไข่ยี่สก
ไข่ปลาต้มไข่ปลาครับพี่น้อง
โอเคครับผม
น้ำปลาบ่
เขียว เขียวเขียวไหม
หน้าบ่ไม่สมบ่
บ่เขียวเขียวไหม
โอ้ยโอ้ย
แค่ เครื่องเขา
แค่นเขาบ่ลองข้อบ่
ต้องชิมเบิ่งไข่ปลา
เอาเลยเลยครับเอาเลย ยังบ่ละพัน
อืม
วิ่งมองเหรอดิ
ดิ้นท้องว่าง
เพื่อที่
วันไข่ปลาเรื่องเดียวเลย จากเมียนะ
เดี๋ยวอ่านกลับมาแล้ว
จากซิม
เปล่าไข่ปลา
เสียบอยู่ดิ เอาเอาวะ
แล้ว
เอา เสียบ
โอ้แก้วเขา เอากันกินนะครับเด้อ
ไปโรงงานไปกระเป๋าแล้วโรงงาน
เดียว
แล้วกันเขาว่าไอ้สิ่งเกี่ยวกัน
เขาบอกรถไฟหรือเปล่า
แล้วเกี่ยวแล้วเอาไปแล้ว ผ่านกัน ไปบ่รู้ เสียงว่ามัน เฮ็ดบ่วงใหญ่โพด หนูหนูมันตัวน้อย
หลังนี้ไม่โดนนะครับ
แต่ลูก
<laughs> รูด ทางใดอีกอะ เอ้ยเอ้ย โอ้ มีติดตัวหนึ่งนะครับ นี่ เรียบร้อยครับผม เรียบร้อย เรียบร้อยครับได้สองแล้วครับ สองตัวแล้วครับ โอเค ครับเราได้สองตัวแล้วนะครับ บ่วงเราก็จะใส่ต่อนะครับพรุ่งนี้เช้าก็ค่อยมาดูอีกทีหนึ่ง
ว่าใส่หมองสิ ลงหมองใส่วะ มันมีอยู่หมองหนึงมีเด้
อืม
หลังสีใส่อยู่
หลังสุดท้ายมันวะนี่
มันก็ออกว่ะ ส่งตัวแล้ว เบิดเลยเนาะ
มาละ โอเคครับ
ไปลงเทิง จำได้ว่าว่าใส่
สรุปผลงานนะครับได้สองตัว โอเคพรุ่งนี้ก็มาลุ้นกันต่อครับผม ไม่ได้ปลาเรา ได้หนูก็ยังดี
สมัยสมัยความเสียบักซี่ว่ามันโอ้ย เป็นอีกอย่างครั้งเลยครับ
โอเคครับผม เรามาปิดคลิปกันนะครับ วันนี้อยู่กัน หนึ่งวันหนึ่งคืนนะครับ ผลงานก็ รอดแห้วอยู่นะครับยี่สกสองตัว แล้วก็ปลานิลอีกสี่ตัวนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปครับ